กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> ขออภัย ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ ราชประสงค์นะครับเพื่อตรวจสอบสถานการณ์นะครับก่อนอื่นขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง นะครับ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับตามกำหนดการก็คือสี่โมงเย็นที่กลุ่มคณะราษฎรได้ นัดกับมวลชนของพวกเขาว่าจะเดินทางไปที่สี่แยกราชประสงค์นะครับเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนพบว่ามีตำรวจเนี่ยนะครับและรถควบคุมผู้ต้องหา เป็นที่เรียบร้อยนี่คือภาพเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานะครับที่สี่แยกราชประสงค์ ป้ายที่คุ้นเคยศาลพระพรหมอันเป็นที่เคารพสักการะ ของทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ อันนี้เป็นแผนผังที่ตำรวจบชนได้ทำการแถลง ว่าถนนเส้นไหนบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนพระรามหนึ่งไม่ว่าจะเป็นถนนเพลินจิต หรือถนนราชดำรินะครับคุณผู้ชมครับอ่ะไปดูนะเดี๋ยวไปดูนี่คือตำรวจแถลงนี่คุณผู้ชมครับ มาแล้วนะครับสำหรับรถควบคุมผู้ต้องขังนะครับ เอ่อรถตู้เนี่ยเป็นรถขนกำลังนะฮะรถตู้เนี่ยเป็นรถที่ตำรวจเขานั่งมา ส่วนไอ้รถบรรทุกข้างหลังเนี่ยซึ่งตอนนี้ทีมงานก็แจ้งเข้ามานะครับว่าทยอยเข้ามาต่อเนื่องเนี่ย ก็มีไว้สำหรับควบคุม ประชาชน ควบคุมผู้ชุมนุมนะครับเมื่อคืนก็ไปจับได้ตั้งยี่สิบสองคนนะฮะที่ ทำเนียบรัฐบาลเห็นไหมฮะอันนี้คือภาพเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ทยอยมากันแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับพี่น้องตำรวจทั้งหลายนะครับอ่าเนี่ยมาดูตำรวจนะครับ นี่ใส่แว่นนะครับใส่ชุดตำรวจควบคุมฝูงชนผ้าพันคอสีน้ำเงินนะครับ นักข่าวไปทำข่าวนะครับพี่ไม่ต้องจับนะเออฝากบอกตรงนี้นะครับไม่ได้ไปชุมนุมนะฮะไม่ได้ไปชุมนุม คือเอาจริงๆนะอย่างคุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ยบก.ลายจุดเขาก็บอกว่าเขานัดกินแม็กอะ ถ้าใครไปในชุดนักเรียนหมายถึงช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ยกินฟรีด้วยนะ พี่บก.ลายจุดนะพี่หนูหลิงเลี้ยงฟรีแม็กที่ราชประสงค์ไอ้ผมก็ไม่เคยไปนะฮะก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับคือนักข่าวก็ไม่ต้องจับนะไอ้คนที่จะไปกินมงกินแม็กกินไก่กินไก่กินนู่นกินนี่เนี่ยนะ ก็ไม่ต้องไปจับเขาหรอกผมว่าเนี่ยนะ นี่คุณผู้ชมดูภาพสินะครับ ตาเนี่ยเราห้อยเราห้อยยังไงไม่รู้ได้นอนหรือเปล่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยนะหรือผัดเวรกันมาแล้วดูดวงตาเนี่ยมันไม่มีความสดชื่นเลยนะคุณผู้ชมว่าไหม นะ คือก็เข้าใจนะครับว่ามาทำงานลักษณะนี้เนี่ย พี่น้องตำรวจผมต่างจังหวัดหลายคนก็เล่าให้ฟังนะว่าเนี่ยมีความจำเป็นต้องมา โอ้โหคุณผู้ชมครับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยก็ต้องมานะฮะผมไม่อยากไประบุสังกัดเขาเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อนนะครับ นี่คุณผู้ชมครับ ไม่มียิ้มแย้มแจ่มใสเจอหน้านักข่าวนักข่าวก็ยิ้มบ้างก็ได้นะครับมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกผมว่านะครับ เนี่ยมาบางคนเป็นตำรวจต่างจังหวัดนะฮะมาราชประสงค์เนี่ยก็คิดซะว่ามาเปิดหูเปิดตาบ้างก็ได้นะ ห้างอะไรอ่ะสยามพารากอนห้างเซ็นทรัลเวิลด์เกสรพลาซ่าหรือว่าบิ๊กซีราชดำริหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันห้างใหญ่นะพี่นะพี่ก็มาดูมาเที่ยวห้างบ้างก็ได้นะครับงานการก็ โควิดก็โดนโกงเบี้ยเลี้ยงอีกไงไม่ใช่เหรอใช่ไหม โควิดก็โดนโกงเบี้ยเลี้ยงไปตั้งหลายคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้างเขานะครับก็ มีการวางแนวเชือกนะฮะ นี่อันนี้เป็นรปภนะฮะอันนี้เป็นรปภ มีฝรั่งด้วย ฝรั่งเยอะแถวนั้นน่ะนะครับนี่ก็รปภของห้างสรรพสินค้านะฮะ นี่ นี่ครับ เอ๊ะเวลาถ่ายรูปเนี่ยผมต้องไปบอกช่างภาพหน่อยนะเนี่ยนะเวลาถ่ายรูปเนี่ยต้องถ่ายตอนที่ตำรวจเขายิ้มหน่อยนะไปถ่ายตอนที่ตำรวจเขาเอ่อใบหน้าเอ่อสีหน้าแววตาเนี่ยนะครับมันชื่นมื่นยิ้มแย้มแจ่มใสที่ไปถ่ายเขาเนี่ยนะครับดูสิ หางตาก็ตกนะครับหน้าตาก็หมองคล้ำนะไม่พูดไม่จาใส่หน้ากากอย่างเดียวคุณผู้ชมดูนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นสภาพการจราจรวันนี้ก็หลีกเลี่ยงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มีธุระปะปังเพราะว่ามีพรกฉุกเฉินเดี๋ยวเนี่ยเดินเข้าไปที่สี่แยกราชประสงค์ตำรวจเข้าใจผิดหาว่าเป็นผู้ชุมนุมเนี่ยซวยนะครับคุณผู้ชมครับ เออตำรวจเข้าใจผิดเนี่ยแล้วเราจะบอกตำรวจยังไงเนี่ยนะ ว่าว่าเราไม่ได้ไปชุมนุมหรือไปทำอะไรเนี่ยอันนี้คือ สถานการณ์ล่าสุดนะคุณผู้ชมครับ เห็นไหม ก็ มันเครียดอะเมื่อวานนี้มันเครียดมากคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะมีเรื่องเล่าความในใจเอามานำเสนอให้ได้รับทราบนะครับ คือมันเครียดอะนะเนี่ยดูภาพตอนกลางวันวันนี้แดดก็ร้อนนะเครียดก็เครียดนะ เนี่ยไปห้างอะราชประสงค์นะพี่นะห้างมันเยอะนะห้างมันเยอะโอ้โหห้างหรูๆของหรูๆพอทำงานเสร็จเนี่ยบอกเจ้านายพาไปเลี้ยงแม็กหน่อยสินะบอกเลย เจ้านายครับผมอยากกินแม็กที่ราชประสงค์ครับผมว่ามันน่าจะอร่อยนะไอ้ที่ข้าวกล่องผมกินบ่อยๆผมเบื่อแล้วให้เจ้านายพาไปเลี้ยงข้าวหน่อย ดีไหมพี่ผมว่านะคุยกันแบบสบายๆนะครับ จะตำรวจจะประชาชนจะนักเรียนนักศึกษาก็คนไทยเหมือนกันนะ นะ ชุมนุมเนี่ย ช่วงนี้ก็ว่างๆนะไม่ต้องไปเข้มมันเยอะนะครับช่วงนี้ว่างๆก็เดินไปศาลพระพรหมอ่ะนะนี่ยุคลแนะนำเลยนะเป็นไกด์ท่องเที่ยวให้เลยนะพี่เดินไปศาลพระพรหมนะแล้วพี่ก็เซลฟี่อ่ะนะเซลฟี่ส่งรูปไปให้ลูกให้เมียให้พ่อให้แม่ที่บ้านเนี่ยดู นะว่าแม่เนี่ยมาราชประสงค์เนี่ยนะมาถ่ายรูปกับศาลพระพรหมแล้วนะครับ เออ เที่ยวบ้างนะครับมีอะไรอีกอ่ะคุณผู้ชมมีสถานที่เอ่อ แนะนำให้พวกพี่ตำรวจเขาไหมว่าแถวนั้นน่ะที่เที่ยวตรงไหนบ้าง นะครับมีไหมแถวนั้นน่ะนะ แวะเที่ยวบ้างก็ได้นะ เบี้ยเลี้ยงโควิดก็โดนโกงเนี่ยเขายังตรวจสอบไม่เสร็จเนี่ยมานี่ก็ได้เบี้ยเลี้ยงถูกไหม นะถ้าโกงเนี่ยนะผมบอกให้รู้นะพี่นะถ้าพี่โดนโกงเบี้ยเลี้ยงโควิดเนี่ยนะ พี่ฟ้องผู้ชุมนุมเลยฟ้องนักศึกษาเลยผมเชื่อว่านักศึกษาตามให้ เรื่องจริงนะครับถ้าพี่โดนโกงเบี้ยเลี้ยงนะพี่ฟ้องแกนนำเลย พี่ฟ้องผู้ชุมนุมเลยนะครับเขาก็ต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มาอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำใจสบายสบายผมไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับเนี่ยคือ มันจะไปจับอะไรกันนักกันหนาเนี่ยวันนี้ผมไม่รู้นะเขาจะจับไม่จับเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าคนจะมาเยอะหรือไม่เยอะแต่ว่า แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน <laughs> แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับทำใจสบายสบายนะครับคนดูเนี่ยเจ็ดพันห้าพันคน ไม่รู้ว่ามีพี่น้องตำรวจดูอยู่หรือเปล่านะครับคือมันเครียดไปหมดนะนะ เครียดไปหมดเด็กนักศึกษาผู้ชุมนุมบางส่วนเขาก็ไม่ได้ถึงขนาดจะทำอะไรรุนแรงหรอกเพียงแต่ว่าเออความคิดความอ่านมันก็ไม่ตรงกันนะนะครับ นะเพราะนั้นเนี่ยทำใจสบายสบายแต่ที่ผมบอกว่า แต่ที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องเล่าความในใจอ่ะพี่ขอโทษนะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวดูภาพประกอบไปด้วยนะเดี๋ยวดูภาพประกอบไปด้วยยุคลเลยอยากเล่นมุกวัยรุ่นบ้างนะครับ ดูภาพประกอบไปด้วยคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวผมดูภาพประกอบนะครับ เออเอารูปไหนดีเอารูปนี้ก็ได้นะครับเอารูปนี้ก็ได้ คือผมเพิ่งไปดูในเว็บไซต์ข่าวสดอ่ะเขาเอามาลงข่าวไว้นะครับ เว็บไซต์ข่าวสดเนี่ยเขาอ้างอิงโดย Facebook ที่ชื่อว่า อะไรอ่ะ East ที เอช เอ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับเขาบอกว่าโพสต์เล่าเหตุการณ์ระหว่างการสลายการชุมนุมที่มีคนแชร์กันเป็นจำนวนมากโดยระบุว่าบันทึกเหตุการณ์สลายการชุมนุม สิบห้า ตุลาคม ผมอยู่ข้างหน้าแนวประทะฝั่งผู้ชุมนุมมีกำราวห้าสิบคนส่วนเจ้าหน้าที่ไม่ต้องพูดถึงไม่น่าต่ำกว่าห้าร้อยคนภาพที่ผมเห็นก็คือไอ้คนสั่งยืนสั่งอยู่บนรถขยายเสียงแล้วคนปฏิบัติชัดเลยว่าอยากจะขัดขืนจิตใจมันบอกให้ขัดขืนบางคน บางคนเห็นเลยว่าน้ำตาไหลอันนี้ผมแปลสุภาพแล้วนะครับคนสั่งตะโกนอยู่บนรถขยายเสียงสั่งให้เคลื่อนใส่ผู้ชุมนุมลุยเลยลุยเลยวิ่งใส่มาเลยวิ่งใส่มาเลยคนปฏิบัติก็ไม่เคลื่อนทุกครั้งต้องสั่งซ้ำต้องสั่งซ้ำไม่ต่ำกว่าสองรอบคือข้างในใจมันรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันไม่ถูกต้องแน่ๆประชาชนมีแค่มือเปล่าไม่มีอาวุธทำได้แค่ยืนชูมือว่ากูไม่มีอาวุธอย่างมากก็โยนขวดน้ำพลาสติกใส่มีอยู่คนหนึ่งที่โยนขวดแก้วฝั่งผู้ชุมนุมก็รีบไปล็อกคอไม่ให้มาทำอีก ชัดที่สุดคือตอนที่โดนรวบแล้วมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งมาล็อกตัวไปเจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ขอโทษ มีอะไรทิ้งได้ทิ้ง ซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้มีอะไรมีแต่กล้องถ่ายรูปเจ้าหน้าที่พูดจบเขาก็มองซ้ายมองขวารอดูว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนอื่นเห็นแล้วเขาก็แอบผลักเราเนี่ยเข้าไปอยู่กับกลุ่มนักข่าวแล้วเขาก็ปาดน้ำตา พร้อมกับปิดท้ายคำพูดว่ากูอยู่ในสังคมจุดๆๆอะไรเนี่ยบันทึกเหตุการณ์สลายการชุมนุม สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้เป็นบันทึกที่ ข่าวสดน่ะ เขามาลงเอาไว้นะครับเอ๊ะผมจะมีภาพให้ดูด้วยนะ เนี่ยภาพก็ข่าวสดเขามาลงเนี่ยเขาอ้างอิงจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะยืมไปนะข่าวสด <laughs> เอาภาพ EasyYukhon ไปก็หลายครั้งนะก็ไม่เป็นไรหรอกครับเป็นข่าวนะครับก็แบ่งๆกันใช้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทันก็ดูนะครับ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาจะว่าให้ยังไม่ได้ไปขอเขานะ ผมก็สบายๆนะครับรายงานข่าวเข้าใจง่ายนะครับ ทั้ง EasyYukhon แล้วก็ Easy New อ่ะเดี๋ยวเข้าหน้าผมก่อนนะ เอ่ออ่ะ สรุปที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยข่าวสดเอามาลงบอกว่าเป็นบันทึกความในใจ เป็นบันทึกความในใจพี่ขอโทษคือเขาพยายามเล่าว่า ข้างบนก็สั่งจังดันเข้าไปลุยแม่งเลยดันเข้าไปข้างบนก็สั่งอยู่นั่นแหละถูกไหมแต่ด้วยหน้าที่ไงเขาก็ต้องทำดันกันไปดันกันมาดันกันมาดันกันไปสุดท้ายเนี่ย ตำรวจหรือใครก็ตามแต่เนี่ยเข้าใจว่าเขาเห็นใจผู้ชุมนุมอ่ะ เขาถึงขนาดแอบผลักผู้ชุมนุมเนี่ยให้ไปอยู่กับนักข่าวเพราะไม่อยากให้ถูกจับ แล้วก็พูดกับผู้ชุมนุมคนหนึ่งอ่ะบอกว่า เอ่อพี่ขอโทษ แล้วก็ ปาดน้ำตาพี่ขอโทษ เห็นไหมคุณผู้ชมครับมันมีจริงเหรออันนี้เป็นเรื่องเล่านะเป็นเรื่องเล่าไม่ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงข่าวสดก็มาลงไว้นะคุณผู้ชมครับ พี่ขอโทษอ่ะ คงเหมือนป้าเสื้อเหลืองชูสามนิ้วแหละผมว่านะครับ คือเวลามองอะไรพวกนี้นะคุณผู้ชมครับถึงพี่น้องประชาชนทั้งสองกลุ่มนะก็อย่าไปเครียดเยอะ นะ แล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่คนเรามันก็มีความคิดความอ่านอย่ามองว่ามันต้องเป็นเรื่องความรุนแรงทุกเรื่อง ป้าใส่เสื้อเหลืองเขาอาจจะไม่ได้อ่านกลุ่มไลน์ก็ได้ถูกไหมคุณผู้ชมครับเขาอาจจะไม่ได้อ่านกลุ่มไลน์หรือเขาอาจจะลืมตัวไงลืมตัวลืมใจไปชั่วขณะ นะ ไอ้นั่นน่ะนายสั่งมาแต่ถ้าใจสั่งมามันก็จะอีกแบบหนึ่งโลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับขอแค่ว่าคนไทยอย่าตีกันคนไทยอย่าทำร้ายกันก็พอนะ พี่น้องตำรวจนะครับไหนขอดูหน้าอีกรอบสินะพี่น้องตำรวจนะคุณผู้ชม อ่ะแนะนำหน่อยวันนี้เรามาคลายเครียดกันหน่อยคุณผู้ชมครับ อืม แนะนำหน่อยพี่ตำรวจอ่ะเขามาจากต่างจังหวัดเยอะคุณผู้ชมนี่ว่าตามตรงนะแนะนำหน่อยไปราชประสงค์เนี่ยไปเที่ยวไหน คุณผู้ชม แนะนำหน่อยสิ <laughs> มาราชประสงค์ไปเที่ยวไหนพี่แวบๆไปบ้างก็ได้ผมว่าเขาไม่ดูตลอดหรอกนะเอาจริงๆพี่แวะไปหน่อยก็ได้ เนี่ยผมแนะนำศาลพระพรหมมาผมให้ดูรูปเลย นะ โอ้เขามาขออะไรกันเยอะแยะนะมาแก้บงแก้บนกันทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ยมาเยอะเลยพี่ นะ นี่ศาลพระพรหมศาลพระพรหมนะครับ ไปกราบไหว้เลยพี่นะไปขอ ขออะไรขอ ขออะไรก็แล้วแต่พี่อ่ะนะถ้าขอได้ก็มาแก้บนด้วยเนี่ยไปเที่ยวตรงนี้ไม่เก็บตังค์หรอกนะดีไม่ดีไปเจอคนที่เขามาแก้บนเขาเอานางลงนางรำนะครับมาลงมารำด้วยนะพี่ไปเที่ยวนะ เออพี่เคยเดินไหมเกสรพลาซ่าห้างหรูนะ พี่เคยเดินไหมไอ้อะไรนะไอ้ไอ้สยามพารากอนน่ะนะพี่เคยเดินหรือเปล่าเซ็นทรัลเวิลด์อ่ะพี่ไปเลยนะครับ โอกาสจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะเพราะนั้นเนี่ยไปเที่ยวหน่อย นะครับ นะไปเที่ยวหน่อยนะส่วนถ้าข้าวกล่องมันไม่อร่อยเนี่ยวันนี้ใครนะเลี้ยงข้าวอ่ะ เอ่อคุณอะไรนะคุณประกรณ์เออคุณประกรณ์เนี่ย อ่ะผมแนะนำเลยพิกัดกินข้าวฟรีอ่ะนะครับ วันนี้ถ้าข้าวกล่องไม่อร่อยนะถ้าข้าวกล่องที่พี่ได้รับเนี่ยไม่อร่อยพี่ไปตามหาคนชื่อประกรณ์นะผมจำชื่อเล่นเขาไม่ได้ชื่ออะไรคุณผู้ชมรู้จักไหมเฮียบุ้งหรือเปล่าบุ้งหรือบุ้งเนี่ยผมขออภัยนะแต่ผมอ่านชื่อผิด คุณบุ้งหรือเปล่านะ เขาแจกข้าวมันไก่ห้าร้อยกล่อง นะ โอ้โหถ้าแถวนั้นนะเลยไปนิดนึงนะกินข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ยสุดยอดเลยพี่นะขอน้ำจิ้มเยอะๆน้ำซุปเยอะๆอิ่มนะ วันนี้เฮียบุ้งนะเขาเลี้ยงข้าวมันไก่ห้าร้อยชุดถ้าพี่กินข้าวกล่องพี่ไม่อร่อยพี่ก็ไปขอเขาไม่ต้องไปขอนะอย่าเรียกว่าขอเลยมันดูยังไงก็ไม่รู้แบบว่าก็คนเหมือนกันน่ะ เฮียบุ้งก็แจกให้พี่เขาเลยก็ได้ถูกไหมครับแล้วพี่บอกรายจุดอ่ะบอกว่าจะเลี้ยงแม็กอ่ะ จะเลี้ยงแมคโดนัลล์อ่ะนะครับถ้า ถ้า เขาบอกว่าถ้าใส่ชุดนักเรียนเนี่ยเออเขาจะให้กินฟรีนะครับ ผมว่าผมว่าลองใส่ชุดนี้ไปผมว่าพี่บอกรายจุดก็ให้กินฟรีนะ ไม่ผิดกฎหมายมั้ง ผิดไหมอันนี้ใครรู้ผิดพรกฉุกเฉินไหมตอนนี้เนี่ย ตอน ตอนนี้กลัวไปหมดแล้วอะไรก็จะผิดพรกฉุกเฉินนะคุณผู้ชมครับ กลัวไปหมดแล้วอะไรก็จะผิดพรกฉุกเฉินเนี่ยไปขอเอ่อไปขอข้าวมันไก่เฮียบุ้งกินเนี่ยผิดไหมพรกฉุกเฉินเนี่ย ไปขอ เอ่อแมคโดนัลล์ เอ่อพี่บก.ลายจุดกินเนี่ยผิดหรือเปล่าพรกฉุกเฉินเนี่ย นะ นี่พี่ชายก็เอาไปผมว่าเขาให้นะ ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเอาจริงๆนะ มีแต่พี่มีข้าวกล่องอยู่แล้วใช่ไหมข้าวกล่องพี่ก็ ผมไม่กล้าวิจารณ์นะนะมันก็ก็คงดีอะต้องดีอะ เจ้านายคงไม่ต้องให้ลูกน้องมามาลำบากหรอกนะเพราะอยู่กับม็อบก็ตึงเครียดอยู่แล้ว โอเคไหม <laughs> อ่ะมาผ่อนคลายกันสักหน่อยก่อนที่สี่โมงก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับให้หลักใหญ่ใจความสำคัญก็อยู่ที่ผู้ชุมนุมด้วย อยู่ที่พี่น้องตำรวจด้วยพี่ทหารถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมานะครับพรกฉุกเฉินเนี่ยนี่ผมพูดเรื่องจริงนะ เอ่อพี่ทหารถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาเพราะว่า นักธุรกิจชาวต่างชาติที่เขาอยู่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยเขาจะตกใจ นะมันไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผมว่าพี่น้องตำรวจก็ยังเอาอยู่อยู่สถานการณ์แบบนี้สีเขียวๆอ่ะไม่ต้องมา นี่พูดเรื่องจริงนะไม่ได้รังเกียจนะผมก็มีพรรคพวกเป็นทหารเยอะแยะแต่ว่า ไม่ต้องมาหรอกนะไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเดี๋ยวมันมีอะไรค่อยมานะครับถ้ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ไม่ต้องยกขโยงมาเพราะว่าบรรยากาศมันจะไม่ดีอ่ะช่วงนี้มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไงนายกก็บอกอยู่นะครับเศรษฐกิจโควิดโอ้โหเอาทหารมาเรียบร้อยคนกลัวไม่กล้าไปเที่ยวนะครับนะ โอเคเดี๋ยวมีอะไรผมอัปเดตต่อนะครับมาสร้างสีสันยามบ่ายไม่รู้จะเป็นสีสันหรือว่าเครียดหนักกว่าเก่า ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ